ถัดไป เย่เชนซึ่งไม่มีอะไรทำถูกภรรยาลากไปช้อปปิ้งกับดงรุโอลินตลอดทั้งเช้า ตอนเที่ยงดงรุ่หลินอยู่ทางทิศตะวันออกและเชิญเย่เฉินและเสี่ยวชูหอรานไปทานอาหารที่ร้านซูชิชื่อดังในโตเกียวเชฟเป็นชายชราแปลกๆที่มีอารมณ์แปลกๆว่ากันว่าอาหารมีราคาแพงมากและยากที่จะนัดหมายแต่เย่เฉินมีความรู้สึกที่ชัดเจนสามประการหลังจากรับประทานอาหารประการแรกสถานที่ไม่พังนิดหน่อยประการที่สองเขาไม่ได้กินรสชาติที่น่าตื่นตาตื่นใจในตำนานประการที่สามฉันกินไม่เพียงพอจริงๆหลังจากรับประทานอาหารหลังจากกลับมาที่โรงแรมเพื่อวางของที่ซื้อจากการช้อปปิ้งดงรุโอลินกระตุ้นให้เย่เชนและเซี่ยวจูรันรีบเปลี่ยนเป็นชุดทางการและเตรียมตัวไปงานปาร์ตี้ส่วนตัวก่อนคอนเสิร์ต เนื่องจากเป็นงานปาร์ตี้ที่จัดโดยครอบครัวมิตซุยในฐานะเจ้าภาพพวกเขาจึงให้บริการรับและส่งแขกที่ได้รับเชิญและทุกคนเลือกรถซีดานซีรีส์ Lexus แอล เอส ของโตโยต้า แม้ว่าจะยังมีเวลาอีกหลายชั่วโมงก่อนคอนเสิร์ตตอนเย็นแต่โดมได้รวบรวมแฟนๆที่กระตือรือร้นจำนวนมากที่มารวมตัวกันที่หน้าจัตุรัสหรือโบกธงและตะโกนหรือเล่นเปียโนและร้องเพลงบรรยากาศมีความกระตือรือร้นอย่างยิ่งและว่ากันว่าทุกครั้งที่มีการจัดคอนเสิร์ตของตาวาน่าสวีทอย่างน้อยหลายหมื่นหรือหลายหมื่นคนที่ไม่สามารถซื้อตั๋วได้ฟังคอนเสิร์ตทั้งหมดรอบสถานที่ นอกจากนี้ยังเห็นได้จากการแสดงของแฟนๆเหล่านี้ว่าทาวาน่าสวีทเป็นนักร้องหญิงที่ได้รับความนิยมและทำรายได้สูงสุดในโลกในปัจจุบันและแทบไม่มีใครเทียบได้ โชคดีที่เจ้าหน้าที่ในที่เกิดเหตุแยกทางเดินพิเศษไว้ล่วงหน้าเพื่อให้รถของเย่เชนสามารถขับไปยังด้านในของโดมได้อย่างราบรื่น เมื่อพวกเขามาถึงลานจอดรถภายในโดมมีรถเล็กซัสรุ่นเดียวกันจอดอยู่ในที่เกิดเหตุอยู่แล้วและแขกหลายคนก็ลงจากรถทีละคันและเดินไปที่สนามภายใต้คำแนะนำของพนักงานต้อนรับเห็นได้ชัดว่า ดงรุโอลินรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยในเวลานี้ทันทีที่เธอลงจากรถเธอก็เริ่มมองไปรอบๆและหลังจากเห็นหญิงสาวคนหนึ่งอยู่ข้างทางเข้าเธอก็ตะโกนเป็นภาษาอังกฤษซาจิโกะ ฉันอยู่นี่ เมื่อหญิงสาวได้ยินเสียงเธอก็เดินตามเสียงทันทีและมองไปและเมื่อเธอเห็นดงรุโอลินเธอก็กรีดร้องอย่างมีความสุขและวิ่งเหยาะๆไปตลอดทาง เมื่อเธอวิ่งไปหาดงรุโอลินทั้งสองก็กอดกันพร้อมกันและหญิงสาวก็พูดด้วยรอยยิ้มฉันไม่ได้เห็นรุโอลินมานานแล้ว คุณเป็นยังไงบ้างมันดี อัศเจรีอัญประกาศคู่ดงรุโอลินพยักหน้าจากนั้นแนะนำเย่เชนและเซี่ยวจุรันให้เธอรู้จักซาชิโกะให้ฉันแนะนำคุณสองคนนี้เป็นเพื่อนที่ดีของฉัน ซาจิโกะมองไปที่ทั้งสองพยักหน้าและยิ้มทั้งสองควรเป็นนายเย่เฉินและนางเย่ โปรดดูแลการประชุมครั้งแรกของคุณ เย่เชนไม่แปลกใจที่เธอสามารถเรียกชื่อเธอได้เพราะคำเชิญที่ดงรุโอลินได้รับนั้นเป็นชื่อจริงทั้งหมดและเธอต้องให้ชื่อของเธอและเซี่ยวจุรันล่วงหน้าและบรรยากาศทางสังคมของญี่ปุ่นค่อนข้างเป็นผู้ชายดังนั้นแม้ว่าเธอจะรู้จักชื่อเธอและภรรยาของเธอแต่เธอก็เรียกชื่อของเธอเองเท่านั้นและภรรยาของเธอก็ชื่อนางเย่ ดังนั้นเย่เฉินจึงยิ้มและพูดว่าสวัสดีคุณซาจิโกะ หลังจากพูดจบเขาก็กอดเสี่ยวชูหลานเบาๆและพูดด้วยรอยยิ้มนี่คือภรรยาของฉันเสี่ยวฉาน ซาจิโกะอดไม่ได้ที่จะประหลาดใจเล็กน้อยเมื่อเธอเห็นเย่เชนแนะนำเซี่ยวจุรันเป็นพิเศษและความประทับใจแรกของเธอที่มีต่อเขาในใจของเธอก็ดีขึ้นอย่างมากไม่ต้องพูดถึงสิ่งอื่นใดจะเห็นได้จากสิ่งนี้เพียงอย่างเดียวว่าเย่เชนให้ความสำคัญกับภรรยาของเขาอย่างมาก ดงรุโอลินก็อิจฉามากในเวลานี้เธอมีความรู้สึกต่อเย่เชนมานานแล้วและอิจฉาเซี่ยวจุรันมากจนเธอทำไม่ได้และตอนนี้เธอสามารถเห็นความสนใจของเย่เชนที่มีต่อเซี่ยวจุรันได้ทุกหนทุกแห่งซึ่งทำให้เธออิจฉามากขึ้นเล็กน้อย หลังจากปรับความคิดของเธอเล็กน้อยดงรุโอลินก็พูดกับเย่เชนและเซี่ยวจุรันว่าซาชิโกะซาซากิแม่ของเธอและแม่ของฉันเคยเป็นเพื่อนร่วมชั้นในวิทยาลัยและเราสองคนรู้จักกันมาหลายปีแล้ว ซาซากิซาจิโกะก้าวไปข้างหน้าเพื่อกอดดงรุโอลินและพูดด้วยรอยยิ้มแม่ของฉันก็บอกด้วยว่าเธอจะไปจีนสักพักและเธอบอกว่าเธอจะไปหาป้าของเธอเมื่อถึงเวลาถ้าฉันมีเวลาฉันจะไปกับเธอ เยี่ยมมากดงรุโอลินพูดอย่างมีความสุขเมื่อคุณมาที่หัวเซียคุณต้องบอกฉันล่วงหน้าและฉันในฐานะเจ้าภาพจะเตรียมการให้คุณอย่างชัดเจนอย่างแน่นอน เมื่อถึงเวลาอยู่บ้านฉันมานอนบนเตียงเดียวกันกันเถอะ ซาชิโกะ ซาซากิพยักหน้าและพูดด้วยรอยยิ้มฉันยังต้องการให้คุณอยู่บ้านกับคุณเย่และนางเย่ในครั้งนี้แต่คุณบอกว่าคุณจองโรงแรมแล้ว ดงรุโอลินมองไปที่เย่เชนและพูดด้วยรอยยิ้มคุณไม่รู้เย่เชนเป็นผู้ชายมากและเขากลัวมากที่สุดที่จะเป็นหนี้ความโปรดปรานต่อผู้อื่นโดยเฉพาะความโปรดปรานของผู้หญิงฉันบอกว่าฉันพบเพื่อนเพื่อซื้อตั๋วคอนเสิร์ตและเขาก็เช่าตั๋วและโรงแรมทันที เย่เชนไม่สนใจที่ดงรุโอลินจะล้อเลียนตัวเองแต่มองไปที่ซาชิโกะซาซากิและพูดว่าคุณซาจิโกะภรรยาของฉันชอบทาวาน่าสเวตมาโดยตลอดขอบคุณสำหรับตั๋วของคุณเพื่อให้เธอได้เห็นคอนเสิร์ตของทาวาน่าตามที่เธอต้องการ ซาชิโกะซาซากิมองไปที่เย่เชนและยิ้มนายเย่สุภาพเกินไปเพื่อนของรูโอลินเป็นเพื่อนของซาชิโกะในอนาคตเมื่อคุณสองคนมาที่ญี่ปุ่นคุณสามารถหาซาชิโกะได้ทุกที่ที่คุณต้องการความช่วยเหลือโดยเฉพาะในโตเกียวซาจิโกะยังมีความสามารถอยู่บ้างซาชิโกะ ซาซากิกล่าวว่าคำพูดเหล่านี้มีเจตนาดีแต่เธอไม่รู้ว่าการมาโตเกียวของเย่เชนนั้นไม่ง่ายเหมือนนักท่องเที่ยวทั่วไปเพราะเย่เชนเป็นผู้ริเริ่มเบื้องหลังการทะเลาะวิวาทในโตเกียวที่ทำให้ทั้งญี่ปุ่นตกใจ กล่าวอีกนัยหนึ่งเย่เชนยังคงเป็นฆาตกรที่กรมตำรวจนครบาลโตเกียวกำลังใช้สมองเพื่อค้นหาเพราะพวกเขายังไม่รู้ว่านินจาเหล่านั้นที่เสียชีวิตอย่างน่าสังเวชและถูกแช่แข็งเป็นไอติมด้วยมือใคร แม้ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดจะยุติลงแล้วและตระกูลทาคาฮาชิและตระกูลมัตสึโมโตะก็ตกอยู่ในความวุ่นวายนั้นเช่นกันแต่ผู้คนที่สามารถช่วยพี่น้องตระกูลซูรวมทั้งฆ่านินจาจำนวนมากและพยายามทำให้นานาโกะอิโตะมีชีวิตอยู่ยังคงเป็นปริศนาสำหรับโลกภายนอก ถ้าไม่ใช่เพราะบุคคลลึกลับคนนั้นพี่น้องในตระกูลซูคงตายในเหตุการณ์นั้นอย่างแน่นอนและตระกูลอิโตะและตระกูลทาคาฮาชิมักจะถูกทำลายโดยมัตสึโมโตะโยชิโตะผู้บงการเบื้องหลังจะมีสถานการณ์ที่ตระกูลอิโตะมีอำนาจเหนือกว่าได้อย่างไร เพียงแต่ว่าตระกูลอิโตะไม่เคยพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้และไม่มีใครรู้ว่าความลับแบบไหนอยู่เบื้องหลัง อย่างไรก็ตามเย่เชนโดยธรรมชาติแล้วไม่มีความคิดที่หยิ่งผยองใดๆและเมื่อเผชิญกับความเป็นมิตรของซาชิโกะซาซากิเขาก็แสดงความขอบคุณทันทีและพูดด้วยรอยยิ้มถ้าอย่างนั้นคุณซาจิโกะจะดูแลมัน ซาชิโกะซาซากิโค้งคำนับเล็กน้อยให้เย่เชนแล้วพูดกับทั้งสามคนะว่าใกล้ถึงเวลาแล้วไปก่อนมีคนดังมากมายในโตเกียวที่เข้าร่วมปาร์ตี้ในครั้งนี้ในขณะที่หญิงคนโตและตาวาน่ายังไม่มาฉันจะแนะนำคุณก่อนและเมื่อหญิงคนโตมาถ้าคุณมีโอกาสฉันจะแนะนำหญิงคนโตให้คุณรู้จัก ดงรุโอลินถามเธอด้วยเสียงต่ำว่าคุณกำลังพูดถึงสุภาพสตรีคนโตของตระกูลมิตซุยหรือเปล่า ถูกต้อง ซาชิโกะซาซากิใช้มือปิดปากของเธอและพูดเบาๆ หญิงคนโตเป็นทายาทแก่นแท้ของตระกูลมิตซุยพ่อของเธอเป็นคนที่มีอำนาจมากที่สุดในตระกูลมิตซุยทาวาน่าสวีทและแฟนหนุ่มของทาวานาทั้งคู่อาศัยอยู่ในคฤหาสน์ของหญิงคนโตเมื่อคืนและพวกเขาจะมาด้วยกันในภายหลัง อัญประกาศ